ฮอนด้า PCX 160 รุ่นปี 2026 คือสกูตเตอร์ระดับพรีเมียมที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมืองยุคใหม่ โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่หรูหราสปอร์ตและล้ำสมัยมาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด 157 cc ESP บวกที่ให้ความแรงแต่ประหยัดน้ำมัน เหมาะสำหรับทั้งการขับขี่ในเมืองและเดินทางไกล สิ่งที่ทำให้รุ่นใหม่นี้น่าสนใจยิ่งขึ้น คือระบบ Smart Key ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกและความปลอดภัย พร้อมหน้าจอแสดงผลดิจิทัลแบบ Full LCD ที่ดูทันสมัยและระบบเบรก ABS ที่ช่วยเสริมความมั่นใจขณะขับขี่ นอกจากนี้ ฮอนด้ายังเน้นเรื่องความนุ่มนวลและเสถียรภาพในการขับขี่ ด้วยโช้คอัพหลังใหม่และเบาะนั่งที่ออกแบบให้รองรับกับสรีระได้ดี มีพื้นที่เก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่เพียงพอสำหรับใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบ PCX 160 ปี 2026 จึงไม่ใช่แค่สกูตเตอร์ทั่วไปแต่คือความลงตัวของเทคโนโลยีความสบายและสไตล์ที่ทุกคนต้องการ ด้านหลังของ ฮอนด้า PCX 160 รุ่นปี 2026 ได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูหรูหรา ล้ำสมัยและสะดุดตาในทุกมุมมองโดดเด่นด้วยไฟท้าย LEDรูปทรงใหม่ที่ให้แสงสว่างคมชัด เพิ่มความปลอดภัยและความมีสไตล์ในทุกช่วงเวลาแม้ในยามค่ำคืน ไฟเลี้ยวแบบแยกซ้ายขวาได้รับการจัดวางอย่างลงตัว เพิ่มมิติให้กับท้ายรถพร้อมบังโคลนหลังดีไซน์สปอร์ตที่ช่วยกันฝุ่นและน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ท่อไอเสียขนาดใหญ่ทรงสปอร์ตด้านขวาเสริมความดุดันและให้ความรู้สึกพรีเมียม เบาะนั่งถูกออกแบบให้ลาดลงเล็กน้อยด้านหลังเพื่อเพิ่มความสบายให้ผู้โดยสาร และสามารถยกเปิดเพื่อเข้าถึงกล่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ที่สามารถใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้ ความเรียบหรูของด้านหลัง PCX 160 ปี 2026 ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความงามแต่ยังสะท้อนถึงการออกแบบที่คำนึงถึงการใช้งานจริง ความปลอดภัยและภาพลักษณ์ระดับพรีเมียมเหมาะกับผู้ขับขี่ที่ต้องการความแตกต่างในทุกมุมมอง เครื่องยนต์ของ ฮอนด้า PCX 160 รุ่นปี 2026 ใช้เทคโนโลยี ESP บวกขนาด 157 cc 4 วาล์วให้พลังแรงและตอบสนองได้ดีในทุกย่านความเร็ว ทั้งยังประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำช่วยรักษาอุณหภูมิให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ พร้อมระบบส่งกำลังแบบ V-Matic ที่ขับขี่นุ่มนวลไม่มีสะดุดเครื่องยนต์รุ่นนี้ยังให้ความเงียบขณะสตาร์ทและลดแรงสั่นสะเทือน เหมาะสำหรับทั้งในเมืองและการเดินทางใกล้อย่างมั่นใจและสบายใจ ราคาของ ฮอนด้า PCX 160 รุ่นปี 2026 อยู่ในช่วงประมาณ 91,000 ถึง 101,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและสีที่เลือก ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับคุณสมบัติที่ให้มา ทั้งเครื่องยนต์ ESP บวกที่ทันสมัยระบบเบรก ABS หน้าจอ Full LCD และดีไซน์ที่หรูหราเหนือระดับเหมาะสำหรับผู้ที่มองหาสกูตเตอร์พรีเมียมในราคาที่จับต้องได้ นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นและบริการผ่อนชำระจากศูนย์จำหน่ายทั่วประเทศทำให้สามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้นอีกด้วย